สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคในช่องปาก ดูภาพฟันรูปนี้นะคะ เห็นอะไรบ้างคะ ฟันซี่นี้กำลังผุนะคะ เห็นอะไรอีก เหงือกบวม สีแดง แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ ครูแม็กได้ไปพบคุณหมอฟันมานะคะ คุณหมอบอกว่าโรคในช่องปากที่พบกันบ่อยๆนะคะ มี2โรค คือโรคฟันผุ แล้วก็โรคเหงือกอักเสบ ถ้าใครที่เป็นทั้งสองโรคนี้นะคะ ปากก็จะส่งกลิ่นเหม็นด้วย แล้วคุณหมอได้บอกไหมคะ ว่าคนที่เป็นทั้งสองโรคนี้จะมีวิธีการรักษาอย่างไร คุณหมอบอกว่า สำหรับคนที่เป็นโรคฟันผุนะคะ ก็จะต้องไปอุดฟัน แต่ถ้าใครที่ผุจนลึกลึกลงไปถึงโพรงประสาทฟันนะคะ ก็จะต้องรักษาโพรงประสาทฟันก่อน ถ้ารักษาไม่ได้จริงๆ ก็ต้องถอนฟันซี่นี้ออกค่ะ ส่วนโรคเหงือกอักเสบนะคะ โรคนี้นะคะ เกิดจากหินปูนเกาะรอบฟันนะคะ จะทำให้เหงือกบวม สีแดง และเวลาแปรงฟันก็จะมีเลือดออก คนที่เป็นโรคนี้นะคะ ก็ต้องไปพบหมอ หมอก็ช่วยขูดหินปูนให้ วิธีการป้องกัน เราต้องแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อนะคะ รักษาฟันให้สะอาดอยู่เสมอ แล้วถ้าปวดฟันก็ต้องไปหาหมอฟัน แล้วคุณหมอก็จะขูดหินปูนให้ค่ะ ไปหาคุณหมอทุกๆ6เดือนนะคะ แล้วคนที่มีกลิ่นปากล่ะคะ เราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร คุณหมอได้บอกมานะคะสำหรับคนที่มีกลิ่นปาก กลิ่นปากนะคะ เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น 1. คนที่ขี้เกียจแปรงฟัน 2. กินอาหารที่มีกลิ่นแรง เช่นกระเทียม หัวหอม ชะอม กะปินะคะ 3. มีฟันผุค่ะ 4. เป็นโรคเหงือกอักเสบ 5. เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือเป็นโรคระบบทางเดินอาหารนะคะ วิธีการดูแลนะคะ ต้องแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อ ดูแลฟันของเราให้สะอาด แล้วต้องไปพบหมอฟันเพื่อตรวจสุขภาพในช่องปากนะคะ ทุกๆ6เดือนค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ ครูจะพาเด็กๆไปพบหมอฟันนะคะ เพื่อไปตรวจสุขภาพในช่องปากของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
คำศัพท์ภาษามือบทที่5โรคในช่องปาก โรคฟันผุ โรคเหงือกอักเสบ ฟันเป็นรู ขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน